ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมโอเคนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีการคัดลอกข้อความบนเฟซ YouTube ต่างๆนานานะผมนะผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ครับผมแอปที่ผมจะมาพูดถึงก็คือแอปตัวนี้ครับผมอันดับแรกนะผมให้เราไปที่ Play Store ของเราได้เลยนะผม เมื่อเราไปที่ Play Store นะผมให้เราค้นหาเลยนะผมว่าคัดลอกข้อความนะผม คลิปนี้ผมได้มาทำใหม่นะผมหลังจากที่มีการคอมเมนต์มาว่าเสียตาลทำไม่ได้คอมเมนต์คัดลอกต่างๆนานาไม่ได้แบบนี้ผมซึ่งบอกเลยว่าผมไม่เคยถอนการติดตั้งเลยนะผมนี่ ผมใช้มาตั้งแต่เนี่ยผมเนี่ยผมแล้วผมก็ได้คอมเมนต์ไปนะผมว่า ผมใช้ตั้งแต่วันที่ 17 เดือน 6 2019 นะผมดีมากครับสุดติ่งไปเลยนะผมนี่ผมล่าสุดผมก็ยังใช้นะเพียงแค่ผมเลื่อนลงมาครับผม มันก็จะมีระบบนี้ครับผมตรงจุดนี้ครับผมนี่ไงคัดลอกเนี่ยผมแอปอันนี้คือแอปของเขานะผมเราจะเอาข้อความในส่วนไหนครับผมตอนนี้คือมัน คุมดำให้ผมแล้วใช่ไหมเราจะเอาส่วนนี้เราจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติ๊กได้หมดเลยนะครับพี่น้อง นี่ไง นี่ครับผมแบบเนี้ย แล้วเราก็ คลิกที่ข้อดินสอนะ ให้เราคลิกที่ดินสอนะเพื่อที่จะแก้ไขว่าเราเอาหมดหรือเปล่าแบบเนี้ยแต่ถ้าเราอยากจะเอาหมดนะผมก็คัดลอกได้เลยนะอย่างเช่นที่ข้อความดินสอเมื่อกี้เนาะนี่ไงครับ มันก็จะมีแบบเนี้ย แล้วแอปตัวนี้ครับผมมันไม่ใช่แอป ที่คัดลอก เฟซธรรมดาแบบเนี้ยเฟซเนี่ยใครๆก็คัดลอกได้ใช่ไหมผมว่าเพื่อนคนนี้โพสต์แบบเนี้ยมันก็คัดลอกได้ผมแต่แอปตัวนี้มันคัดลอกได้ถึง แบบนี้เลยนะพี่น้องนี่ครับผมถ่ายทอดสดแบบเนี้ยเราก็คัดลอกได้เลยนะรูปภาพห้องสร้างห้องอะไรต่างๆเนี้ยเราลองมากดที่นี่ครับผมดินสอดูนะนี่ครับผมตอนนี้คือสิ่งที่ผมคัดลอกนะฮะเดี๋ยวผมจะคัดลอกให้ดูนี่ครับผมคุณคิดอะไรอยู่แบบเนี้ยนี่ครับผมอันนี้คือนี่แตะโพสได้เลยไม่จำเป็นต้องเขียนต้องนั่งเขียนอะไรแบบนี้ครับผม เดี๋ยวคุณคิดอะไรอยู่เดี๋ยวผมลองคัดลอกให้ดูนี่ครับผม นี่คัดลอกครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมวาง นี่ครับผมเอาสร้างโพส คุณคิดอะไรอยู่เดี๋ยว นี่สั้นโพสคุณคิดอะไรอยู่ไม่สามารถคัดลอกได้นะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในจุดที่ YouTube กันเลยนะฮะ YouTube YouTube ก็สามารถคัดลอกได้นะผมนี่ไง ตรงนี้ไงนี่ครับผมเด็กบ้านนอกแบบเนี้ยก็คัดลอกครับผมแล้วค้นหาได้เลยนะนี่ครับผมเป็นไง โอเค แต่คอมเมนต์นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถคัดลอกได้หรือเปล่า นี่ครับผมคอมเมนต์ล่าสุด คัดลอกไม่ได้แล้วเนาะ เมื่อก่อนก็นี่ไงตอบกลับคัดลอกได้อยู่ครับ คือถ้าอันไหนมันขึ้นดำแบบเนี้ยขึ้นสีฟ้าๆแบบเนี้ยก็สามารถคัดลอกได้นั่นเองนะฮะนี่ไงครับผมแบบเนี้ย เราอยากจะได้ส่วนไหนส่วนไหนแบบนี้เราก็สามารถมาคุมดำในจุด ตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะผมเราอยากจะเอาแต่ที่นี่นะเพิ่มความคิดเห็นสาธารณะเราก็คัดลอกครับผมนี่ไง แล้วก็กดวางโพสต์ได้เลยนะฮะในจุดนี้ลบก่อนนะฮะ ก็ง่ายๆประมาณนี้ผมแอปนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะผมเดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่ดูนะ ถอนการติดตั้งครับผมแล้วติดตั้งใหม่รอบนึงนะฮะ ติดตั้งครับผม ตอนนี้แอปได้หายไปละติดตั้งเสร็จซ้ำ ซึ่งมันต้องขออนุญาตก่อนเนาะ กดเปิดครับผมนี่ไงให้เรามาอนุญาตในจุดนี้ครับผมกดเปิดแล้วมันก็จะไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์ของเรานะให้เราเลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาให้เราหาแอป ที่เราจะเปิดอ่ะนี่ครับผมคัดลอกเนาะ จากนั้นครับผมให้เรากดเปิดในจุดนี้ครับผม ตกลงครับผม แค่นี้ครับผม มันก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรในจุดนี้อีกแล้วนะกดออกครับผมกดออกกดนี่ กดออกไปหมดแล้วมันจะขึ้นที่นี่ครับผม ในหน้าจอของเราครับผมถ้าเราเอาลงมาแบบนี้มันจะขึ้นเลยนะแล้วเราก็สามารถคัดลอกได้เลยนะในจุดนี้ครับผมนี่วันจันทร์แบบเนี้ย ตรงนี้ก็คัดลอกได้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปโพสในที่เฟซให้นะนี่ครับผมวันจันทร์วันที่10สิงหาแบบนี้ก็โพสได้ครับผมโอเคง่ายๆประมาณนี้เองนะผมสำหรับแอปตัวนี้นะผมโอเคท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนอีกนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ